สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่นโชว์นะฮะ Garmin R สิบ ก็เดี๋ยวจะโชว์ Awesome Golf นะฮะ ก็เป็นโปรแกรมที่เขาบอกว่ามันดีสุดของ Garmin เนี่ยที่มีสามารถต่อกับ อาร์ สิบ ได้เนี่ย ก็เนี่ยจากการเข้ามาต่อกับ Approach อาร์ สิบ ก็มันจะมี Subscribe นะครับ ก็คือค่าใช้จ่ายจะเป็นรายเดือน รายปี อะไรเงี้ย แต่เราจะลองดูสักเดือนนะฮะ ก็ลองมัน ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เหรียญ ก็ประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อย บาท ก็เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ก็ตอนนี้ลงชื่อเข้าใช้ ก็มาดูกันที่ driving range นะฮะ มาที่ตี shot by shot ก็จะมีให้เลือกสอง สองวิวนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่อันแรกก่อนฮะ overview เลือกไปที่ pitching wedge นะฮะ นะฮะ จะเห็นเหมือน driving range นะฮะ แล้วก็ด้านขวาก็จะมีทิศทางระยะบอกนะฮะ ฮะ เดี๋ยวมาลองตีกันนะฮะว่ายังไง pitching wedge นะฮะ ก็จากที่ผมได้ลองมาสักพักแล้วนะฮะ ตัวนี้ ก็คุณภาพมันค่อนข้างจะดีมากเลยฮะ ถ้าเทียบกับของตัว Garmin เองนะฮะ ซึ่งของ Garmin นี่รายเดือนจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เหรียญ แต่ตัวนี้จะแพงหน่อยนะฮะ ก็จะแพงกว่าแต่ผมว่าคุ้มกว่าเยอะฮะ ถ้าเทียบกันนะฮะ ต่อไปมาลองเหล็กแปดนะฮะ เราก็จะเปลี่ยนวิวได้นะฮะ คือตรงนี้เป็นวิวที่บอก detail ก็จะบอกหลายอย่างมากฮะ ดูตั้งแต่ระยะ carry หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ด้านขวาบนนะฮะ สีแดง ระยะรวม หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเก้า สปิน หกพันเจ็ดร้อย ช็อตที่สองนะฮะ ออกขวานิดหน่อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ระยะรวม หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดเก้า สปิน หกพันหนึ่งร้อย ต่อมามาลองตี driver อยู่ดูนะฮะ ว่าระยะจะอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ค่าสปินอะไรต่างๆ มันจะเป็นยังไง ก็ เนี่ยฮะมันสามารถปรับมุมมอง แล้วแต่ว่าเราต้องการ detail ขนาดไหนนะ แต่ผมอยากรู้ว่าเนี่ย Club Head Speed อะไรต่างๆ นานาเป็นยังไง ก็ carry อยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ วิ่งไปหยุดที่ สองร้อยสิบสี่จุดหก spin อยู่ที่ สามพัน อันนี้ค่อนข้างดีนะฮะ ออกพูนิดหน่อยออกซ้ายนะ สองร้อยสิบ spin ลดลงมาเหลือ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้ตีตรงๆนะฮะ ตีตรงๆก็ ระยะรวมยังประมาณเหมือนเดิมนะฮะ นี่ฮะมาดู ก็นี่ฮะ ด้านซ้ายล่างเนี่ยมันจะบอกว่า เหล็กอะไรที่เราตีไปแล้ว ตีไปทั้งหมด สิบห้าช็อต จะมี pitching เหล็กแปด เหล็กหก ขึ้นมาถึง driver ระยะ carry ระยะรวม ระยะวิ่ง ball speed เนี่ยปรับเลื่อนมาที่ช็อต สิบสี่ ก็เป็น driver ค่า smash factor smash factor เนี่ยมันสำคัญแล้วก็บอลตัว speed head speed เนี่ยมันจะมีผลสำหรับระยะนะฮะนี่ลูกนี้พูฮุกออกซ้าย ก็ที่ผมดูมาค่อนข้างจะตรงพอสมควรฮะดูแล้ว คือใช้ได้เลยครับ ดีกว่าของ Garmin เยอะมากฮะตัวนี้คิดว่าถ้าเกิดใครซื้อ Garmin R สิบ เนี่ย น่าจะ Subscribe ตัวนี้น่าจะคุ้มกว่า อาจจะเพิ่มเงินขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่าคุ้มฮะต่อมาเรามาเล่น Virtual Golf นะฮะ ก็จะมี สี่ สนาม สนามเขาจะน้อยนะฮะ ถ้าเทียบกับไอตัว Garmin นะฮะ แต่ผมว่ารายละเอียดเอฟเฟกอะไรเงี้ยมันค่อนข้างดีแล้วก็คุ้ม เดี๋ยววันนี้เราจะลองเล่น สี่ สนามเลยฮะ ดูว่ามันเป็นยังไงแล้วเอาแค่สนามละ สามหลุมก็พอ ลองดูฮะว่าจะเป็นยังไง ก็จะมีเนี่ย setup หมุด เพนตากอนก็คือหมุดห้าแฉก เราจะตีอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด พาห้า สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เมตร พาห้านะฮะหลุมนี้ สนามสปริงพาร์คฮิลส์ นี่ layout ฮะ ก็ เอฟเฟกต์ค่อนข้าง smooth มากนะ อันนี้ต่อจากมือถือเข้ามาในทีวี เป็นบลูทูธนะฮะ ต่อมา อ่า ก็ ตี driver ออกไป ก็ตรงๆ แต่อาจจะสั้นนิดนึงฮะ ลูกนี้ ระยะเหลืออีกสองร้อยสี่สิบเก้าเมตร ก็ ตีเหล็กไม้สามออกไปตรงๆนะฮะ ไปวาง ก็จะบอกเนี่ยฮะ ระยะ impact head speed launch angle อะไรเงี้ย มันจะบอก เหลืออีกห้าสิบสี่เมตร ไปถึงกรีนนะฮะ อันนี้ผมก็เล่นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ก็ลองดูฮะ ปุ๊บ มา on เกือบวงกิฟก็ นับเป็นสองพัตนะฮะ เขาก็ให้พาเลย สาม on สองพัตก็เป็นพานะฮะ หลุมต่อมาเป็นหลุมโอ๊กฟอร์ดพาสี่ สามร้อยยี่สิบสามเมตรนะฮะ ก็เป็นหลุมไม่ไกลเนี่ยเราสามารถเลื่อน อ่า target เป้าหมายฮะว่าจะตีไป ตรงไหนตามระยะ driver ของเรานะฮะ ก็ลูกนี้ก็ไปตรงๆฮะ นี่ฮะ ระยะ carry หนึ่งร้อยเก้าสิบหก รวมที่ สองร้อยเก้า fairway spin รู้สึกจะ สองพัน กว่าๆ เหลืออีกหนึ่งร้อยสิบสี่นะฮะ ก็ตีออกไป on นะฮะ น่าจะเป็นสองพัต พานะฮะ พาสี่ สอง on สองพัต ต่อไปเป็นหลุมพาสามเนี่ย ก็ ตัวนี้ เกมค่อนข้างเร็วนะครับผมชอบนะฮะ วันก่อน เคยไปตี X Golf นะฮะ ผมว่ามันช้ามากแล้วก็ จ่ายเงินเป็นชั่วโมง เปลืองพอสมควรฮะ แต่อันนี้ค่อนข้างจะดำเนิน เกมไปเร็วนะฮะ นี่ตีหนึ่ง on มา นับเป็นสอง putt ได้พาร์ไปนะฮะ ก็เร็วมากฮะดูสังเกตได้มันไม่ไม่น่าเบื่อนะผมว่าเร็วอย่างเงี้ย ก็นี่สกอร์รวมนะฮะ ก็พาร์สามหลุม ก็เดี๋ยวลองไป เล่นสนามถัดไปนะฮะ Desert Canyon ก็ สนามทะเลทรายนะ อันนี้ คือ ผมว่ารายละเอียด ต่างๆของ Awesome เนี่ยดีมากๆนะฮะ คือ smooth แล้วก็ เร็ว รายละเอียดความคมชัดของภาพอะไรเงี้ย detail ประทับใจฮะ ตี driver ออกไป ออกมา ตรงกลางฮะ เหลืออีกสองร้อยสี่สิบเอ็ดเมตร ก็ตีไม้สามฮะ ช็อตนี้ลืมไปฮะ ผมไม่ได้ เปลี่ยน ทิศทางนะฮะ เมื่อกี้ก็เลย ไม้สามผมตีไม่ถึงสองร้อยสี่สิบนะฮะ ก็เลยตกน้ำฮะ แต่โปรแกรมมันบอกว่า no penalty นะฮะ ก็คือไม่ ไม่ไม่ไม่คิดเป็นอะไรอะ ไม่ไม่ไม่ penalty ไม่เสียไม่ไม่เสีย stroke ก็แต่ก็ต้องตีไปจากเนี่ย อ่า อ่าเขาเรียกว่า point of entry นะฮะ ก็เหลือแปดสิบสี่เมตร ตีทะลุมานะฮะเมื่อกี้ ก็ต้องชิป ไปอีก สิบสามเมตรนะฮะ ก็ ก็ต้อง ชิปสั้นๆไปนะฮะ อืม เลยวงกิฟไปนิดนึงก็นับเป็นสองพัตออกโบกี้ หลุมถัดมาเป็นพาห้านะฮะ ข้ามน้ำนะฮะ สวยมากฮะ แคนยอน อ่า นี่ฮะ ตรงนี้เราก็ต้องเช็ค ระยะ drive ของเราว่า เท่าไหร่ แล้วก็อาจจะเปลี่ยน เป้าหมาย นิดนึงนะฮะ ดูว่า ไปวางตรงจุดไหนถึงจะ เหมาะกับระยะ driver ของเรา ก็ตีออกไปตรงๆฮะ ตรงนี้ carry เกือบสั้นนะฮะ ยังดีที่ bump ขึ้นมาบนแฟร์เวย์ ครับ เหลืออีก สองร้อยสิบเก้า เมตร ซึ่งตรงนี้ผมไม่มีไม้อะไรที่ ตีตัดไปถึงกรีนได้นะฮะ ผมก็ต้องเลื่อนเนี่ยฮะ ตีมาวางขวา layup เพื่อจะ ชิปนะฮะ วางให้ใกล้กรีนที่สุด เพื่อจะชิปสั้นที่สุด ก็ เลือกตีประมาณ สองร้อย นะฮะ เดี๋ยวจะทะลุ ก็ใช้ เป็น Utility สาม นะฮะ Recovery สาม ตีออกมาได้เกือบเกือบสองร้อยนะฮะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่า พอดีฮะ แต่อยู่ในรับนิดนึงฮะ ตรงนี้ ก็เหลือระยะอีก ห้าสิบสาม เมตร ก็ approach ก็ ฮะ ต้องใช้จินตนาการหน่อยนะฮะ เพราะเรา มองไม่เห็นธงนะฮะ ก็เอาแค่ออนนะ ได้ สองพัด พาไป ต่อมาเป็นหลุมพาสาม จะเห็นได้ว่า กรีนยกนะฮะ คือต้องตีให้ ถึงกรีนนะฮะ ถ้าไม่ถึงนี่ น่าจะยาก ก็ผม หนึ่งร้อยหกสิบสอง เลือกเหล็กหก ตีไปโดนไม่ดีนะฮะลูกนี้ สั้น ก็ มาลองดูฮะ เหลืออีก หกสิบ ไม่ใช่นะ น่าจะประมาณ ห้าสิบสอง เมตร ก็ จินตนาการไปฮะ ห้าสิบสอง เมตร ไป โอ้ ขึ้นเนินนะฮะ สั้นไป เหลือ สิบแปด เมตร ก็ต้อง chip and run ไป ไม่ถึงวงกิฟนะฮะ ก็ สองพัต double แล้วป่ะเมื่อกี้ ก็จบไปแล้ว สาม ไปสนามถัดไปฮะ สนามที่สาม ชื่อว่า Island Island Beach ก็จะเป็นเนี่ย beach เป็นชายหาด เป็นเกาะ หลุมแรกก็พาสาม ก็ ตีมาโอ้โชคดีมาก เข้าวงกิฟต์ก็นับเป็นหนึ่งพัตก็ได้เบอร์ดี้ ดูฮะเกมค่อนข้างเร็วมากเลยฮะ แล้วมันอัตโนมัติเราไม่ต้องไปกดให้มันเสียเวลาด้วย ผมชอบตรงนี้มันมากเลย ก็ ถัดมาก็ยังเป็นหลุมพาสี่ ร้อยสิบสี่เลือกใช้เลขเจ็ด โดนไม่เต็มเท่าไหร่นะวันนี้ออก สั้นนิดนึงด้วยออกขวาด้วย เบาไม่ดีด้วยตกทรายนะ ตกทราย อันนี้ลองตีขึ้นทรายที่ระยะสิบเก้าเมตรนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าขึ้นทรายมัน ต้องเผื่อเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันไม่ได้บอก ก็ลองตีสิบเก้าเมตรปกติ เหมือนชิป ไปปุ๊บไม่ขึ้นนะฮะ ไปคาอยู่นะฮะ ก็ เหลือสิบสองก็คือตีขึ้นมาเจ็ด ก็คือแค่ขึ้นจากทรายมา ก็ต้อง chip and run เข้าไป เอาทะลุไปนิดนึง ได้เป็น double เลยครับลูกนี้ ถัดมาก็เป็นพาสามลงเนิน ก็ลงค่อนข้างเยอะนะฮะตรงนี้ มันบอกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรลงไปสิบเจ็ด เมตรนะฮะความสูง ก็ผมเผื่อเหล็กไปหนึ่งเบอร์ก็ ก็ตี pitching นะฮะ ก็กะตีอยู่ประมาณร้อย ร้อยสิบ ร้อยสิบเมตรลดไปสักสิบเมตรนะฮะ มันไม่ได้บอกระยะจริงนะฮะตรงนี้ว่า หักลบ slope แล้วมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ลองดูฮะ ก็โดน ดีฮะลูกนี้ ดีเกินฮะ ทะลุ อ๋อ on นะ on ก็ได้พาไปฮะ on สองพัต ถัดมาหลุม พาสาม นี่เป็นอีกสนามแล้วนะนี่เป็นสนามพาย อ่า ก็ ตีมาออนนะ อ๋อทะลุทะลุไปนิดนึง ต้องชิปเข้าไป อันนี้ไม่ได้ชิปแล้วนะ เมื่อกี้ไม่ได้ดูระยะ ก็ ตีเลยไป ต้อง ชิปกลับมาใหม่ เสียหายแล้วฮะลูกนี้ หกโบกี้ ถัดมาเป็นหลุมพาสี่ สามร้อยห้าสิบสี่เมตร สามร้อยแปดสิบสี่เมตร เดี๋ยวให้มาดูอีก เต็มๆนะ ให้มาดูจอเต็มๆกัน เมื่อกี้ไดรฟ์มา สามร้อยแปดสิบสี่เมตร ไดรฟ์มา อยู่ตรงแฟร์เวย์นะฮะ ร้อยหกสิบ เหลือร้อยหกสิบเก้าเมตร ก็ผมเลือกใช้เหล็กสี่ ก็ประมาณสองร้อยหลา สองร้อยกว่าๆ ก็โดนค่อนข้างดีฮะ โอ้ สั้นฮะ หน้ากรีนฮะ ตกบังเกอร์ โชคไม่ดี ก็เมื่อกี้ สิบเจ็ด เมตร เอ่อ เมื่อกี้บังเกอร์เนี่ย ผมใช้ ตีปกติมันไม่ได้นะ เมื่อกี้ก็เลย ช็อตนี้ก็เลยลองตีคูณสองเลยฮะ สมมุติว่าเป็น สามสิบสี่ เมตร ก็ ใช้เหมือนลูกชิป สามสิบสี่ เมตรนะฮะ ลองดูฮะว่ามันจะขึ้นจากบังเกอร์แล้วเป็นยังไง ก็ใช่ฮะคือ ได้ประสบการณ์มาแล้ว ถ้าเกิดตีจากบังเกอร์เนี่ย เราก็ ประมาณคูณสอง ฮะ หลุม ถัดมาเป็นหลุมพาห้านะฮะ ก็ dogleg ขวา ค่อนข้างแคบนะฮะ สนามพายเนี่ย ถ้าเป็นของจริงเนี่ยน่าจะ pressure พอสมควรนะ มีทั้งน้ำทั้ง ต้นไม้บีบ แต่ ในเกมเราก็ ไม่ต้องกลัวลูกหายนะ เลยไม่ pressure เท่าไหร่นะ ก็ เมื่อกี้ ลองหาจุดเป้าหมายนะ ก็ขวาจากเป้าไปนิดนึงนะ สังเกตนะที่หมุดเป็นรูปห้าแฉกเนี่ยนะ เพนตากอน น่าจะ เปรียบเทียบได้กับ หมุดน้ำเงินนะผมคิดว่า เพราะว่ามันจะมีอีกอันหนึ่งหกแฉก หกแฉกอาจจะเป็นหมุดดำ ก็ตีมาที่เป้ากลางไฟเวย์พอดีฮะ สปินค่อนข้างสูงนะลูกเมื่อกี้ เหลืออีกสองร้อยห้าสิบสี่สังเกตนะฮะ ทิศทางถ้าเราตีตัดไปเนี่ยสองร้อยห้าสิบสี่เนี่ยไม่ถึงแน่นอน เพราะฉะนั้น เนี่ยต้องเลียบ ก็ผมจะตีไปวางประมาณที่สองร้อย ใช้ไม้สาม ก็มีคนถามมานะวันก่อนว่า อาร์ เท็น เนี่ยเล่นเกมได้หรือเปล่าก็เนี่ย วันนี้ก็เลยมา ทำให้ดูว่ามันเป็นเกมที่สมจริงมากๆฮะ ผมว่าเล่นแล้วรู้สึกสนุกเหมือนกับ เราใกล้เคียงกับเราได้ไปออกรอบจริงๆเลยฮะแล้วก็ โปรแกรมก็ค่อนข้างจะ เร็วพอสมควรนะไม่ ยืดเยื้อเหมือนกับ X X Golf นะฮะที่ผมไปเล่น ถ้าใครได้ดูคลิปที่ผ่านมานะฮะ ซึ่ง X X Golf เนี่ยผมไปเล่นเนี่ยตกชั่วโมงหนึ่งสี่สิบเหรียญนะ แพงกว่านี้สองเท่า อันนี้จ่ายแค่เดือนละยี่สิบ ยี่สิบสี่เหรียญว่าพี่ ก็ผมว่า ดีสุดเลยฮะ ซื้อ Garmin อาร์ เท็น แล้วมาเล่นที่บ้านเนี่ย เหลือหกสิบหกช็อตที่สาม ก็ใช้ห้าสิบสี่องศานะฮะตี ตีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไป on เกือบกิฟต์นะฮะก็สองพัดพาไป ก็จบ ไปแล้วฮะ วันลี่พาย อ่าฮะก็วันนี้ก็ให้ดูฮะเป็นตัวอย่างว่า เกมเป็นยังไง อ่า เดี๋ยวให้ดูมันมีอะไรอีกเนี่ยก็เกี่ยวกับ Challenge อ่า เป็น พาสามนะ close to pin ร้อยเจ็ดสิบเมตรนะฮะ ยากมากฮะตรงนี้ร้อยเจ็ดสิบขึ้นเนิน ก็จะไม่ไม่เล่นนะวันนี้แค่ให้ดูเฉยๆ ก็ ถัดมาอีกอันนึงก็เป็น Get in the hole Summer City Break มันเหมือนกับ ช็อตลูกสั้นนะช็อต approach เนี่ยมี จะเห็นได้ว่ามีห้าสิบสี่เมตรเราก็ตีไป ที่ห้าสิบสี่เมตรตรงนั้นฮะ สามสิบสี่นะฮะ ห้าสิบห้า เดี๋ยวมาดูอีกฮะว่ามันมีอะไรบ้าง มาที่ Boat Blast นะฮะ ให้ดู นี่ฮะก็ สังเกตได้ว่ามันเหมือนเป็นเกาะแล้วเราตีออกไป ให้โดนเรือที่ระยะต่างๆนะดูฮะ สามสิบห้าเมตรสี่สิบสี่เมตรสี่สิบเมตร ก็ ใช้ฝึก ใช้ฝึกความแม่นความแม่นยำ ฮะ ก็ ครับ มีอีกอย่างหนึ่งก็ นี่ฮะ คือเวลามาเล่นเนี่ยเราสามารถเลือกหลุมที่จะเล่นได้เนี่ย คลิกเลือก หลุมไหนก็ได้ในเก้าหลุมเนี่ยที่เราอยากเล่น จะ เลือกทั้งหมด ถ้าไม่เอาก็เคลียร์ นะฮะ เรามาดู layout ได้ว่าเนี่ยหลุมสอง สาม สี่ ห้า หก layout เป็นยังไง อืม ฮะ อีกอย่างหนึ่งก็เนี่ย shot countdown ก็คือมันจะจับเวลานะฮะสำหรับคนที่ตีช้าบางที ก็มันจะจับเวลาให้เราเล่นเกมเร็วนิดนึง ไม่ไม่เสียเวลา ครับ ก็โดยรวมผมคิดว่ามันคุ้มมากนะครับสำหรับ awesome golf นะฮะ ยี่สิบห้า เหรียญต่อเดือนเนี่ย ดีสุดๆนะฮะ ก็คราวหน้าถ้าเกิดมีอะไรใหม่ๆ น่าสนใจเกี่ยวกับ อาร์ เท็น เนี่ย ผมจะมาทำคลิปวิดีโอแล้วก็อัปเดตให้ดูใหม่นะครับ สวัสดีครับ